<coughs> นะ บอกเลยน้อง วิธีการตับเกลียว เกลียวน้ำมันเครื่องรูด นี่ อืมนี่เห็นไหมเกลียวน้ำมันเครื่องรูด นี่ มาตับ
และและหัวเปลี่ยนมึงอะ
ฮะ
หัวเปลี่ยนมึงอะ
<coughs> หัวเปลี่ยนไหม
เนี่ย น็อตอะ
นี่ไงซื้อมาแล้ว
ไหนเว้ย
นี่
เดี๋ยวเก่าอ่ะ
ใช่สิบสี่คูณหนึ่งจุดห้า
สั่งเนี่ยมาวะ
ทางใน Shopee ครับเนี่ยสิบสี่คูณหนึ่งจุดห้า
มีไซส์ด้วยเหรอ
อันนี้อันนี้ไซส์มันไซส์เดิมตอนแรกมันสิบสองคูณหนึ่งจุดห้า
อืม
ก็เป็น ตามมาแล้วครั้งหนึ่งเป็นสิบสามคูณหนึ่งจุดห้า
อืม
ยังไม่เปลี่ยนมาเป็น สิบสี่คูณหนึ่งจุดห้า
อืม
เป็น น็อตแม่เหล็ก
เฮ้ย
เดี๋ยวให้ดู
เหนียววะล่ะ
นี่น็อตนี่โฟกัสนี่ แม่เหล็กสิบสี่ เห็นไหมสิบสี่คูณหนึ่งจุดห้า อันเนี้ยแม่เหล็กมันก็จะช่วยดูดพวกเศษเหล็กเศษอะไรในน้ำมันเครื่องได้เนี่ย ไอตัวนี้ดี เอาก็ วิธีการตาบนี่ดอกตาบ สิบสี่คูณหนึ่งจุดห้า อ่าเบอร์นี่นะ โฟกัสปึ๊บ กล้องไม่โฟกัสครับ กล้องไม่โฟกัสอ๋อโฟกัสแล้วนี่ สิบสี่คูณหนึ่งจุดห้านะ
อืม
นั่นแหละ ไปไล่ไปเรื่อยสิบสองสิบสามสิบสี่ถ้าสิบสี่รูดอีกก็สิบห้า
รอบหน้าก็เปลี่ยนคันใหม่เลย
<coughs> เอา ถ่าย
เอาแม่มาซื้อเหรอ
ไม่ไม่ถ่ายไปเลย <coughs> ถ่ายวิธีการซับมา
เอาตอนนี้
เข้ามาใกล้ๆดิไม่เห็นชัด
กำลัง เออเห็นอยู่
ซูมมา นี่ ซ้ายก็
ตอนนี้กำลังถ่าย
ใช้ใช้ดอกอันนี้ก่อน
อืม
เห็นปะใช้ดอกอันนี้ก่อนดอก
ใช่เราเบอร์อะไร
ดอกที่มันแหลมๆก่อนเนี่ยมันจะมี
เออเบอร์เบอร์อะไร
มันจะมีให้มาสองดอก
เออสองดอก
สองดอก
อืม
อันนี้อันนี้ดอกเห็นปะ
ดอกตับ
ดอกที่มันจะเนี่ย
ตัวอีกตัวหนึ่งดอกย้ำอืมดอกย้ำ
แหลมแหลม อันนี้มันจะไม่แหลมมันจะเป็นตัวนำเกลียวเอาให้ใช้ตัวดอกนี้ก่อน
เออ เออนั่นแหละ
เอา ใส่ใกล้ๆ
ซูมอยู่
เนี่ยก็หมุนเข้าไป หมุนเข้าไปครับ เอาให้ตรงเลย ตรงไม่ตรงไม่รู้ นำไปก่อน มันจะเบี้ยว
เฮ้ย อย่าเบี้ยวนะ ไม่มีแก้แล้วนะ
หืม
ไม่มีแก้แล้วนะ
แก้
อืม
ก็ยากอยู่นิดนึง ต้องใช้ความพยายาม ไม่เข้า มันไม่เข้า มันไม่กิน ไม่เข้าอ่ะเนาะ
มันเข้าเลย มันต้องเข้า
ไม่เข้า มันไม่คมมาวะ
อืม
พอแล้ว
มา กูจะ
ครับ
ฮะ
จับเกลียว เข้าไปแล้ว อันนี้เข้าไปแล้วนะ นี่ปั๊บปั๊บ แล้วก็ใช้น้ำมันหยอด หน่อยหนึ่ง ก็ตา ระวังนะครับ ค่อยๆหมุน อืม
นี่นะเขาให้หมุน
อืม ก็หมุนออก อืม นี่ครับ ปึ๊บ อืม ก็จะได้เกลียว เกลียวใหม่ ก็อันนี้ใส่เข้าไป เปี้ย สุดยอด
ท่านผู้ชม
ออกแรงครับ นี่ครับ มือแดงเลยครับ
อืม มึง